สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับอาร์ตชวลิตนะครับก็ล่าสุดนะครับ คุณสมรักษ์ คำสิงห์นะครับนักชกโอลิมปิกเหรียญทองนะครับก็ถูกศาลนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ได้สั่งจำคุกคุณสมรักษ์นะครับสองปีสิบสามเดือนสิบวันนะครับคดีล่วงละเมิด นะครับล่วงละเมิด เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับก็แล้วก็ชดใช้ค่าสินไหมทั้งหมด หนึ่งจุดเจ็ด แสนนะครับ ก็พูดง่ายว่าคุณสมรักษ์นะครับถูกอ่าถูก เขาเรียกว่าอะไร ก่อนหน้านี้ก็คือจะมีเด็กนะครับที่ว่าไปแจ้งความนะครับอายุสิบเจ็ดปีเมื่อสัก ย้อนไปปีหกหกนะครับที่ว่าคุณสมรักษ์ก็ไป เที่ยวผับนะครับแล้วก็ผลสุดท้ายแล้วก็ไปลงเอยที่โรงแรมนะครับก็ได้มีการเหมือนแบบว่าไปล่วงละเมิดเด็กนะครับ อายุยังไม่ถึงสิบแปดนะครับก็เลยโดนแจ้ง นะครับโดนแจ้งข้อกล่าวหาไปนะครับ โดนแจ้ง แจ้งความไปทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่า ก็ตอนนี้ก็ผ่านมาเกือบเกือบสองปีนะครับก็ศาลก็ พิพากษานะครับ ก็พูดง่ายๆว่า ศาลนัดพิพากษานะครับคุณสมรักษ์คดีล่วงละเมิดผู้เยาว์วัย สิบเจ็ดปีนะครับ ก็เป็นศาลที่จังหวัดขอนแก่นนะครับเดี๋ยว ก็ อ่าเดี๋ยวผมจะอ่านให้นะครับก็ อ่า ล่วงละเมิดนะครับไม่เกินสิบเจ็ดปีนะครับก็ร่วม อ่าหนึ่งนะครับร่วมกันพรากผู้เยาว์อายุ กว่าสิบห้าปีแต่ไม่เกินสิบแปดปีนะครับ ร่วมกันพาบุคคลอายุเกินสิบห้าปีแต่ไม่เกินสิบแปดปีนะครับไปเพื่ออนาจาร นะครับสาม อนาจารบุคคลคนอายุเกินสิบห้าปีแต่ ใช้กำลังประทุษร้ายนะครับ สี่นะครับพยายามข่มขืนผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้ายนะครับนี่ครับก็ที่คุณสมรักษ์นะครับศาลก็ได้ พิพากษามาครับทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่หัวข้อนะครับ นะครับ ก็ ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับว่า ทาง จะมีข่าวมีอะไรเกิดขึ้นอีกนะครับก็รอติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ อาร์ตชวลิตนะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ